วิธีใช้แอป Map แผนที่ในมือถือวัดระยะทางทำง่ายๆแตะที่แอป Google Map หรือแอปแผนที่นะครับ กรณีที่ 1 ถ้าเราแตะที่จุดเริ่มต้นหนึ่งครั้ง จะขึ้นปักหมุดสีแดงแต่ไม่มีตัววัดระยะทางนะครับ แต่ให้เราใช้วิธีกดค้างไว้ที่จุดเริ่มต้น จะขึ้นปักหมุดสีแดงขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ เลื่อนมาแล้วแตะที่วัดระยะทางที่เป็นรูปไอคอนไม้บรรทัด เราก็สามารถเลื่อนจากจุดเริ่มต้น ไปยังปลายทางที่เราต้องการรู้ระยะทางได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการวัดเพิ่ม แตะที่ปุ่มเพิ่มจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการวัดเพิ่มจุดอีก แตะที่ปุ่มเพิ่มจุดได้นะครับ จะช่วยให้เรารู้ระยะทางในการเดินทางได้ง่ายขึ้นทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ